อยู่เฮื่อนเฮานีานะทียเออด้นี่หันคอยหันอยากให้เจ้าหันมาฟังอะให้เจ้ามาฟังเปิดใจกินยาน,นี่นะมะละคีนกน,นี่ปั้บวานโดยเฉพาะอันนึงอ,อันสองมาคือร้านหันไปทางกองซาวอันนะกองตะยอกตะยุ่นไปถ้าแตงเจ้าได้ลูกข้าถ้าแตงจะมีชุดใดจะมีไพชนใจเลยให้เจ้าหัน ทั้งกินทั้งกลัวทั้งเปิดใจแล้วเจ้าก,กระไดเงินนั่น,นคือนี่นี่รจ้านจใจไฮไฟมี่นี่เงินบ่ได้หนีบ<ข>่ได้เงื่อนของอข้องห่อ,อเลยพอคือสัวพอกินยาดีเนาะพอพอใจ<ช>ยาดีพอหันบอกต่อพอบอกขายก็ได้บอกต่อจุนี่จุนี่เดี๋ยวก็พอเป็นใครๆภาษาบ้านเขาเคยวันหน้านหนาให้บริษ<า>รัทนะพอสี่เปล่าไปปุ๊บเดี๋ยวก็บริษัทเอารถมาหาพอ แล้วพอพาไปจุนิทิพนาด้วยบัวซักเขาเบาเองเอาของไปเองเงเองบัดแต่ว่าหลังจากคุยแล้วในมือนั่นมียอดซื้อยอดขายเขาซื้ออาบัวซักจ่ายเงินพอโอ้ยแต่เขาเศร้าด้วยเป็นด้วยกิโลจักร้าขอมันก็ไลกันด้วยด้ยโอ้ยตะกี้กินน้ำเซาแดงเอามาแต่อุบลด้วยเศร้าจะไปอีกอย่าแต่หนึ่งบ้านนี้บ่มีเงินกินคนไม่มีเงินกิน ขึ้นไปกินเห็ดปวอคือเห็ดปวนพิษว่ามันชีวคืนนะคือแล้วตับ่บาวานเนาะบาวานเพราะมันเป็นเงพาอบาวานนี่ที่จริงบาวานนี่มันมันบนเป็นเสือลูกเนาะมันเป็นแบบว่ามันเกิดขึ้นจากตับอ่อนนะมันบอกแข็งแหงโลดฉะนั้นฉะนั้นคนที่เป็นบหวานนี่ห้มันเช่าขาดในบ่มี พอทุกคนมีมีในตัวเบิดเบาหวานแต่ว่ามันบวข,ขึ้นเพราะว่าเพราะว่าตับอ่อนเีามันผลิตสารอินซูลินพ่อพานได้นะมาทีถทาร์บาตับอ่อนท่เขาแข็งแห้งกันมันพะอพานาน้ำตาลบ่หวามัาน,าน,าน,านขึ้นฉะนั้นตอนนี้ปัญหา <ไ S 2> มันคือ <ไ S 2> พอต้องต้องปั๊บตับอ่อนให้เขาแข็งแห้งขั้นปั๊บได้มันจะผลิตอินซูลินพ่อพานเองมันนะตอนนี้ไม่บอกคนที่เขาเป็นเบาหวานกันเมื่อวานนี่ก็พอหลายๆคนนะเป็นนอนเสื้อได้ได้อันนั้นมนต้องซีดอินซูลินเองฉะนั้นกล่องนะำท่านซึ่ง สีดอินซูลินน่ะีดสีดอินซูลินบันี้เข้มหนึ่งอ่ะแสนหาหมดไดสี่มื่นสี่ตัวหนึ่งสี่หมื่นสี่ตัวหนึ่งจะคูณเมื่อก่อนนี้เดือนหนึ่งมันจะเทือเข้าจังวันลูกเศรษฐีถ้าว่าเศร้าบอกว่าเศร้าเพราะว่าสีพอแต่ว่าซอยตับออนนั่านี้เผาพันน้ำตาลขาจะบบอสีมันกคืนเนี่ยสนั้นตอนนี้วิธีหกษามันเหรอคือหนึ่งเขาต้องหกษาจะจุดกำเนิดของมันหมากกับตับนี่แหลแมนนั่นแหละ ตัวนี้แหละเป็นเป็นตัวนั่นนั wave, like <tr> ่นเฮียม <Come on. S 1> <'s> ันแข็งแข็งถ every ้าแข็งแข็งไปเพิ่มนี่มันจะแก่ของมันเองมันแก่ได้เหมือนมันแก่ของมันเองโอ้ยแก่ไปเลยด้วยของของเขานี่มันมีแบบผลิตภัณฑ์ตัวนั่นเนาะตัวมาลาคิโนกเนี่ยที่มันเป็นอีวีเก่าเนี่ยตัวนี้นี่รถบาวานหน่อยเพิ่มหนึ่งสโมงคือสามารถแตสก่อนแล้วก็กินสองเม็ดน่างทานท่ห่วงแตสใหม่รถมันลดหน่อยเพิ่มหนึ่งสโมงแต่ว่ามันรถแบบบำรุงคือแต่ว่ามันสิบปวดหาวซาบาวานหนเศร้า แต่ว่ามันมีสุดของมันแบบฮักซัสไห้ตับแข็งแห้งโลดมันก็มีสุดของมันไห้สินะมันเป็นมันเป็นขันขันของมันไปประมาณนี้ไม่แต่ว่าของเฮานี่เขาจะกินแหละสองสามเหือไปกวดเบื้องก็ไดไอ้อันนี้หลายคนอายุว่าปีนี่เราเราจนเป็นตัวแท่นนะตอนสี่ปีนี่เราได้นไ่นะหลานกุกีบล่ะเห็ดทะเลบุรีอาทิตย์นีในหลานกีบอาทิตย์ป้ายยังหน่อยเขาก็ได้เงินมันคนนเเป็บาหวาานหลยโดย อ้านขงใครแดเจ้าก็มุบจะเป็นจะกินอย่ีแล้วเจ้าบอกเท่านั้นเจ้าชนใจบอชนใจเจ้าก็มาบอกกับพนีเจ้าก็พาลานี่ไปเมียนเียนทังบริษัทเขาสบอกเนเจ้าก็นั่งอยู่นั่งเบิ้งยี่ซื่อมาท่านมาบ้านลยพ่นบอกเอกื้อแล้วบอกคอยทูบ้านคอยหมดแล้วอ